ในส่วนของการได้รับค่าชดเชยก็คือพนักงานจะต้องทำงานเกิน ร้อยยี่สิบ วันขึ้นไปค่ะถึงจะได้ในส่วนนี้ อันนี้ความเข้าใจของตัวเองนะ
แล้วลาออกได้ได้รับไหมคะถ้าลาออกเขาอายุงานสิบปีเลยแล้วกันพลอยให้สิบปีเลยแล้วเขาลาออกต้องจ่ายค่าชดเชยไหมคะ ท่านอื่นตอบได้เหมือนกันนะคะถ้าไม่สะดวกเปิดไมค์แชทมาก็ได้ค่ะพิมพ์แชทมาได้เลยนะคะ
ถ้าลาออกไม่ต้องจ่ายค่ะ
อ่าลาออกแต่ทำงานสิบปีเลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเลิกจ้างถึงจะ ได้ค่าชดเชยค่ะ
โอเค เยี่ยมเลยพลอยขอขอแก้นิดนึงทุกคนค่าชดเชยจ่ายให้เฉพาะกรณีเลิกจ้างเฉพาะกรณีเลิกจ้างเท่านั้นคุณลาออกเนี่ยต่อให้คุณจะทำงานเป็นยี่สิบปีไม่มีสิทธิ์ได้รับนะคะลาออกเองเนาะแต่ทีนี้ไม่จำเป็นต้องทำงานเกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะทุกคนเราใช้คำว่าครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยแล้ว